แกงเห็ดระโงกจ้าวันนี้ แกงใส่ผักติ้ว ใส่บักบวบ ใส่ผักทุกอย่างที่อยากกิน อืมนั่นนะคะพี่น้อง ดอกอ่อนๆงามๆ ติ้วสดผักติ้วสดๆจ้า ใส่บักบวบลงไปจ้า หวังว่าคงจะอร่อยแซ่บๆ ใส่ยอดบักบวบเข้าไปจ้าพี่น้อง เนี่ย ยอดบักบวบอ่อนๆ เอา ใส่ผักอีตู่ลงไปจ้ากับชะอม แกงจนล้นหม้อไปเลยบัดนี้ จ้า แกงเห็ดระโงกค่ะวันนี้ใส่บวบ เห็ดระโงกแซ่บๆเด้อจ้า แซ่บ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 